สวัสดีค่ะ อ่านไพ่รายสัปดาห์ กับป้าอ้อมชวนคุยนะคะ ประจำวันที่ สิบ ถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ตอนนี้เราจะอ่านหลักๆอยู่ สี่ เรื่อง การงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ ตอนนี้เรามาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสเนี่ยได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ สำหรับเรื่องการงานนะคะ ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ ช่วงนี้นี่คนวันพฤหัสนี่ สบายกว่าเดิมนิดนึงนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เริ่มมีเวลาให้ตัวเองแล้วค่ะ ไม่ค่อยเร่งรีบกับเรื่องการทำงานเท่าไหร่ จะรู้สึกว่า งานเริ่มเข้าที่เข้าทางเนาะ รายได้เนี่ยมันเริ่มต่อเนื่องขึ้นนะคะ แล้วรายได้เนี่ยค่อนข้างจะเข้ามาง่าย หรือเราเราเดินทางการติดต่อติดต่อเจรจาสื่อสารหรืออะไรเนี่ยจะค่อนข้างสะดวกสบายขึ้น หรือไม่ก็ส่วนใหญ่งานของเรามันจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ เดินทางออกไปหาหรือไม่ก็ลูกค้าออกเข้ามาหา ตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะคะ สัป- สัปดาห์นี้จะค่อนข้างที่การงานสบายๆ มีเวลาให้ตัวเอง แล้วก็ทำงานง่ายขึ้น รายได้รายรับเนี่ยจะค่อนข้าง รับ- รับง่ายอะตอนนี้รู้สึกว่าสบายขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องงานของคนวันพฤหัสบดีนะ สำหรับเรื่องการเงินนะคะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงบ้าง สเตงขึ้นนะคะ ผู้หญิงแกร่ง ตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยต้องให้ยกเครดิตให้ผู้หญิงเลยนะ ช่วงนี้คุณผู้หญิงวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถวางระบบนะคะ จากจัดการการเงินได้อย่างสบายๆ อยากได้อะไรก็ค่อนข้างจะสมใจเนาะ แม้จะเป็นเรื่องยุ่งยากทางการเงินที่ผ่านมาเนี่ยก็แก้ไขไปแล้วไม่น่าเป็นห่วงเลย แต่หากเป็นคุณผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ท่านอาจจะต้องเจอผู้หญิงที่เข้ามาบังคับอะค่ะ ให้ท่านต้องบริหารจัดการการเงินใหม่ทั้งระบบนะ ถามว่าท่านทำตามไหมก็น่าจะเต็มที่อะ <laughs> เพราะผู้หญิงคนนี้เป็นคนเก่งอะเนาะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานได้ดีมาก จัดสรรทุกอย่างได้ดีมาก อ่า คุณผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดีนี่สบายใจได้สำหรับความรักของคนวันพฤหัสบดีนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์บาดตาบาดใจผู้พบเห็นเนาะ ช่วงนี้นี่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความรักเท่าไหร่ค่ะ เน้นอ่อยเหยื่อ เน้นสวยไปวันๆหล่อไปวันๆประมาณนี้ แต่ถามว่าก็ชอบหวานเสน่ห์อะ คุยได้กับทุกคนแหละ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้จริงจังอะไรกับใครนะคะ เรื่องความรักเนี่ยแค่แต่งตัวสวยๆหล่อๆเพื่อออกไปข้างนอกอะค่ะ ไปคุยกับคนนู้นทีคนนี้ที สร้างมิตรภาพ สร้างความสัมพันธ์เท่านั้นเองไม่ได้อะไรเลยนะคะ เรื่องความรักเนี่ยไม่ได้หวือหวา ชิวๆ สบายๆ เรียบๆ สำหรับคนวันพฤหัสค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ ไพ่ห้าเหรียญขึ้นที่สุขภาพของคนวันพฤหัสบดี ตอนนี้คนวันพฤหัสต้องระวังนิดนึงนะคะ เรื่องของกล้ามเนื้อ เรื่องกระดูก อันนี้มีเกณฑ์ที่เราจะใช้งาน ส่วนนี้ค่อนข้างหนักนะคะ ใช้งานจนเกินกำลังแหละ อ่ะ หรือไม่เราอ่ะจะต้องเสียเงินเพื่อซื้อยามานวดกล้ามเนื้อนะ หรือไม่ก็แม้แต่ช่วงกระดูกอะไรเงี้ยค่ะ ต้องระวังการปวดเรื้อรังของกระดูกด้วย ตอนนี้ควรพักผ่อนให้เยอะๆ ต้องผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ควรหักโหมนะ สัปดาห์นี้จะค่อนข้างใช้กล้ามเนื้อและข้อต่อมากในการทำงาน หรือการใช้ชีวิตนะคะ ตอนนี้ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนวันพฤหัสบดีนะคะ ระวังกล้ามเนื้อระวัง ข้อต่อกระดูกด้วยนะคะ ดูแลเป็นพิเศษนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราใช้งานเกินกำลังแล้ว อ่าจบแล้วสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อม ป้าอ้อมจะได้ทำต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ